อยู่ทะเลเด้อพี่น้องเก็บหอย ทะเลสวยๆ หอยก็หอยสวยๆเต็มคูแล้วค่ะ เต็มคูแล้ว นี่หอยสวยๆหอยนางรม หอยนางรมด้วยพี่น้องเห็นปะเจ้าเห็นปะ นี่หอยนางรม วิวกับวิวสวยๆหอยกับหอยสวยๆค่ะ เต็มคูแล้วเต็มเต็มคูแล้วพี่น้อง นี่ให้ชมวิว ให้ชมวิวสวยๆ เต็มคูแล้วพี่น้องข้าวเดียว มันน่ะมันหลายหลาย เต็มคูแล้ว เห็นว่าพี่น้อง มาเที่ยวค่ะมาเที่ยวเก็บหอยค่ะ นี่น้ำใสทะเลใสสวยมากค่ะนู่นหลานสาว สวยมากเก็บหอยด้วยเที่ยวด้วยค่ะสวยมากค่ะ สวยค่ะน้ำสวยมากเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างกันค่ะ